คิดจะเลิกบอลไปอยู่ทีนึงนะครับเพราะว่าเราจะได้งานที่เกาะเต่านี่แหละ
ครับ อืม
ไม่เป็นตามที่เราต้องการในหลายๆเรื่องนะแบบทั้งเรื่องทีมทั้งเรื่องนอกสนามอะไรเงี้ยผมก็มีปัญหาหลงแสงสีเสียงด้วยแล้วก็
ครับ ครับ
ผมชอบไปเที่ยวอะไรคนเดียวบ่อยนะช่วงนั้นนะครับไปต่างจังหวัดไปอะไรเงี้ยช่วงนั้นที่ผมแบบบอกไปว่าจะเลิกก็มีโค้ชหลายคนติดต่อมา
ครับ
แบบว่าทั้งโค้ชเก่าเราอะทั้งนักเตะเก่าๆรุ่นพี่เก่าจะรีบไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืมๆๆอืม ครับ ครับครับ
ครับก็ทำให้เราคิดได้ด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่โน่นะครับนีโน่อันโตนิโอแวซูล่านะครับวันนี้เจอกันกับ Tiger Podcast นะครับพี่โน่ก็ดีใจนะครับได้เจอกัปตันทีมของเรา
ครับ
นะครับพี่โน่
เช่นกันครับผม
สุดยอดกับผลงาน ChiangmaiFC ในฤดูกาลนี้พี่โน่เป็นไงบ้าง
ก็เราเริ่มแมตช์แรกมาก็สวยนะครับเราเริ่มด้วย3แต้ม ครับก็
เป็นกำลังใจเลย
ครับแต่ว่ามันแค่เป็นจุดเริ่มต้นครับเป้าหมายเรายังสูงกว่านี้ครับ
จิเริ่ม พี่โน่อยากให้พี่โน่ ได้พูดถึง โดยส่วนตัวของพี่โน่เองนะครับอยากให้แฟนๆได้รู้จักพี่โน่มากขึ้น ครับว่าจุดเริ่มต้นของฟุตบอลของพี่โน่เนี่ยมายังไงครับ
ครับก็เริ่มต้นเลยผม
เริ่มต้นได้ไง
เตะฟุตบอลจากโรงเรียนเพนสมิธครับผมเรียน1โรงเรียนแล้วก็
อ่า
ยันจบเลยครับ
ครับ
เริ่มต้นด้วยเพนสมิธแล้วก็จบจากเพนสมิธเป็นนักบอลรุ่นแรกแล้วก็เป็นรุ่นสุดท้ายของโรงเรียนเพนสมิธครับ
เพื่อนๆในรุ่นนั้นมีใครบ้างครับ
รุ่นผมจริงๆมีแค่2คนผมกับแฝดผมพี่ชายแล้วก็ที่เหลือจะเป็นรุ่นน้องครับผม
อืม
เป็นรุ่นบุกเบิกของเพนสมิธนะครับ
ครับ
ใช่ก็ตอนนี้ก็มีจอนาตามีชัยวัฒน์บุญลานมี เต่านินโยมีเจชนาทิพย์ก็เคยเรียนในช่วงสั้นๆครับก็อยู่ในยุคเดียวกันใกล้ห่างกันคนละปีอะไรเงี้ยครับก็ปฐมทัศน์ที่อยู่
อืม
แม่โจ้ครับ
อืมครับ
ในรุ่นเดียวกันนะครับใช่ครับ
ยังไงต่อครับในเส้นทางของฟุตบอล
ก็ ต่อจากเพนสมิธผมก็ไป เข้าโอสถสภาครับ
อืม
โอสถสภาอยู่เซ็นสัญญาฉบับแรกก็คือ3ปีกับโอสถสภา
ครับ
แล้วก็ได้ต่ออีก3ปีแต่ว่าเริ่มต้นจากโอสถสภาเป็นเยาวชนก่อนเรายังไม่ได้ขึ้นชุดใหญ่อยู่เป็นเยาวชนปีหนึ่งครับ
ครับ
ครับปีที่2ก็ปล่อยยืมไปให้สระแก้วซิตี้
แก้ว
ใช่แล้วก็เสร็จแล้วก็กลับมาโอสถก็ผมก็อยู่โอสถยาวอีก5ปีครับ
ในเส้นทางของฟุตบอลน่ะอยากให้พี่โน่เล่าว่ามัน เจออะไรมาบ้างสำหรับการต่อสู้ในเส้นทางฟุตบอลครับ
เริ่มต้นจากโอสถเราเข้าไปเป็นเยาวชนเราไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับฟุตบอลอาชีพมากเท่าไหร่เราก็ไปเรียนรู้แล้วเขาก็ส่งไปเก็บประสบการณ์จากสระแก้วแล้วพอเรากลับมาเราก็พยายาม
ครับ ครับ
เรามีความมั่นใจอ่ะเราก็ไปเล่นกับ ดิวิชั่น2มาแต่เรากลับมาเราก็ฝีมือเราก็ยังไม่ถึงกับรุ่นพี่แล้วก็ขึ้นมาเรียนรู้เนี่ยแหละครับแต่ว่ามันก็ยากมากเพราะว่าในตำแหน่งที่เราเล่นในมีผู้เล่นที่เก่งๆมากนะครับตอนนั้นโอสถสภา ใช่ก็พยายามเก็บเกี่ยวเรียนรู้มาให้ได้มากสุด ผมอยู่โอสถผมไม่ได้ลงมากนักหรอกแต่ว่าเราก็มีสอดแทรกในบอลถ้วยบอลลีกก็แบบท้ายเกมบ้างเลยจนมันมายุคที่แบบโอสถ เขายุบแหละเขา สุดท้ายมาเป็นซูเปอร์พาวเวอร์ช่วงท้ายๆนั้นผมก็เริ่มได้ลงมากขึ้นเริ่มอะไรมากขึ้นก็
ครับ
ประมาณนี้แหละครับ
แล้วก็
แล้วก็
เดินทางยังไงต่อ
หลังจากที่โอสถเขายุบนะแล้วผมก็เคว้งอยู่เราก็ไม่มีทีม
ครับ
จนมีอุบล UMT ติดต่อมาอันนี้เป็นจุดเปลี่ยนจริงๆของชีวิตผมเลยเพราะว่าเราย้ายไปอุบลแล้วได้เล่นลีกอาชีพแบบครบทุกนัดจริงๆมันตัวจริง
UMT ครับ ครับ
ในไทยลีกครับก็เป็นปีนั้นเป็นปีที่ผมได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ฟุตบอลอาชีพแบบเยอะมากจริงๆอะก็เป็นปีที่สนุกมากที่ได้เล่นถึงจะเป็นปีที่ตกชั้นนะครับแต่ว่าเป็นปีที่ผมภูมิใจแล้วก็มีความสุขมากที่สุดเพราะว่าเราได้เล่นจริงๆแล้วก็หลังจากที่อุบล
อืม ครับที่อุบล ครับ
ก็หมดสัญญากับอุบลนะครับแล้วก็ไป
ที่ไหน
อยู่กับประจวบเซ็นสัญญา1ปีแต่ว่าได้อยู่แค่1เลกแล้วเขาก็ปล่อยผมยืมไปที่สุโขทัยครับในปีนั้นใน2ทีมผมก็ไม่ได้เล่นมากนะครับได้เล่นนิดหน่อยเพราะว่า เราสู้ไม่ได้ก็เต็มที่ได้ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ แล้วก็หลังจากนั้นก็มาคัสตอมยูไนเต็ดใน T2
คัสตอม ครับ
ใช่เป็นพี่โย่งเป็นโค้ชปีนั้นก็ได้เล่นต่อเนื่องใน T2 ก็สนุกมากๆเป็นปีที่ดีครับก็แต่ว่าเมื่อมีโควิดมาคั่นนิดหน่อยหลังจากนั้นไปนครศรีธรรมราชเป็นการเล่น T3 ก็เป็นปีที่ดีผมอยู่นั่น2ปีนะปีแรกเป็น T3
ครับ
ก็แต่เราก็ทำขึ้นชั้นขึ้นไปดิวิชั่น2อยู่ T2 อีก1 ปี
ทีสอง
ใช่แล้วก็ กลับมาคัตตอมอีก1ปีแล้วก็หลังจากนั้นก็มาเชียงใหม่
ChiangmaiFC
ครับ
เห็นบอกว่ามันมีช่วงเวลาที่เราเตะฟุตบอล มันผ่านทั้งเรื่องของ โอกาสการได้ลงเล่นและไม่ได้ลงเล่นผ่านความสำเร็จผ่านอะไรทุกอย่างในรสชาติชีวิตของฟุตบอลตอนนั้นคือมีช่วงที่ไม่อยากเตะบอลด้วยใช่ไหม
ใช่ครับมีเราก็แบบว่าช่วงที่เราได้เล่นต่อเนื่องมาเรามั่นใจในตัวเองเราอยู่จากอุบลมาเนี่ยแหละเรา
เป็นยังไงบ้าง ครับ
passion เรากำลังดีแล้วก็ร่างกายเราดีมากๆเราฟิต
ครับ
ก็หลังจากนั้นแบบไม่เป็นตามที่เราต้องการในหลายๆเรื่องนะแบบทั้งเรื่องทีมทั้งเรื่องนอกสนามอะไรเงี้ยผมก็มีปัญหาแล้วก็หลงแสงสีเสียงด้วยแล้วก็
ครับ ครับ
ผมชอบไปเที่ยวอะไรคนเดียวบ่อยนะช่วงนั้นนะครับไปต่างจังหวัดไปอะไรเงี้ย
ครับ อืม
ได้ไปเกาะเต่าได้ไปอะไรก็คิดจะเลิกบอลไปอยู่ทีนึงนะครับเพราะว่าเราจะได้งานที่เกาะเต่านี่แหละ
ครับ อืม
แล้วก็ได้พี่โย่งแล้วก็พี่วันใหม่นะครับติดต่อมาให้กลับมาเล่นที่คอตตอมแล้วก็ผมก็กลับมาเล่นทีเพราะลึกๆแล้วเรารักฟุตบอลแหละเราคิดถึงฟุตบอลเรายังไม่อยากเลิกครับอาจจะเป็นอารมณ์ชั่ววูบเรานิดหน่อยนะครับ
ครับ รักฟุตบอล อืม
ใช่แต่ว่า
ครับ
ก็เรารักฟุตบอลเราเลิกไม่ได้
ครับแต่มันก็เป็นช่วงเวลาหนึ่งนะครับเนาะ
ครับ ใช่
ที่จริงๆฟุตบอลมันมีรสชาติที่ มันก็เจ็บปวดในตัวมันเองแต่เมื่อมันยังอยู่ในหัวใจของเราในความรักที่เรามี
ใช่ครับ ใช่ ใช่
ก็ยังกลับมาได้นะ
ใช่ครับ
ถ้าถึงตอนนั้นน่ะมันเป็นความรู้สึกยังไงพี่ ที่มันไม่อยากเตะบอลอ่ะเป็นยังไง
คือ เราก็ผิดหวังด้วยแหละผิดหวังในแบบว่าเราไม่ได้เล่นต่อเนื่องไม่ได้เล่นตามที่เราต้องการแล้วก็ตามแสงสีเสียงนะก็แบบมีช่วงหนึ่งที่แบบหลุดติดเที่ยวติดอะไรไปอยู่ช่วงหนึ่งอะจนได้กลับมาเราคิดว่า
ครับ ครับ
<tsk> เที่ยวสำหรับผมนะมันเที่ยวเมื่อไหร่ก็ได้เพราะว่าเวลาอายุเล่นฟุตบอลมัน
อืม ครับ
ยังควรเล่นอยู่อะเราก็คิดสั้นไปหน่อย
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับ
ประมาณ26-27นี่แหละครับ
เคยคิดไหมว่าถ้าเราไม่เตะบอลอ่ะเราตัดสินใจวันนั้นอ่ะนะถ้าเราไม่ตัดสินใจว่ามาเตะบอล แล้วเรา หนีตัวเองจากฟุตบอลไปเลยหลุดไปจากวงการฟุตบอลไปเลย พี่โน่คิดไหมว่าตัวเองจะไปทำอะไร
ก็ยังนึกภาพตัวเองไม่ออกนะครับแต่ว่าตอนนั้นที่จะไปก็คือจะไปเป็นบาร์เทนเดอร์เลยครับเพราะว่าเราเที่ยวแล้ว
อืม
มีพวกเจ้าของบาร์อะไรเขาก็ชอบผมนะเราสื่อสารฝรั่งได้คุยเที่ยวเฮฮาอะไรอย่างเงี้ยเขาว่าให้ติดต่อให้ไปทำงานอะไรตรงนั้นเลยครับ
อืมอืม อืม อืมอืมเนาะ
ใช่
ถ้าวันนั้นไม่มี ผู้ใหญ่ที่ ยังเห็นถึง
ใช่
ฝีเท้าของเราแล้วก็เสียงในหัวใจเรายังเรียกถึงฟุตบอลอยู่นะครับ
ใช่ ใช่ครับเพราะช่วงนั้นที่ผมแบบบอกไปว่าจะเลิกก็มีโค้ชหลายคนติดต่อมา
อืมอืมอืม
แต่ว่าทั้งโค้ชเก่าเราอะทั้งพี่โต่ยศรีศักดิ์ยอดญาติไทย
อืมอืม อืมอืมโค้ชโตย
พี่ใช่พี่โย่งแล้วก็มีแม้กระทั่งพี่เจจักริดนะครับนักเตะเก่าๆรุ่นพี่เขาจะรีบไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับครับ
ครับก็ทำให้เราคิดได้ด้วย
ก็กลับมานะครับก็กลับมาอยู่ในเส้นทางที่เรารักนะครับกลับมา
ใช่ครับ ใช่ ใช่
โชว์ฝีเท้าให้แฟนๆได้เห็นนะครับ
ใช่ครับ ผมเป็นเล่นตามจังหวะชีวิตมาเรื่อยๆนะครับไม่เคยฝืนอะไรแต่ว่า
เนาะ ฟุตบอลบันดาลชีวิตจริงๆเนาะกำหนดชีวิตจริงๆ
ใช่ครับ ครับ
ChiangmaiFC ปีที่ผ่านมาครับเป็นยังไงบ้างครับ
อย่างแรกเลยเป็นปีที่แล้วมาเราเด็กเราเยอะนะแต่ว่าเป็นทีมที่ดีสำหรับผมอะทีมเชียงใหม่ซีแม่งโคตรสนุกเป็นทีมที่มันมากเพราะว่าสปิริตทีมเราดี
ครับ ครับ ครับ
เราเล่นกันสู้เราเล่นกันด้วยหัวใจก็มาตอนแรกอาจจะมีทุลักทุเลอะไรบ้างทั้งนอกสนามทั้งในสนามแต่ว่าเราผ่าอุปสรรคได้เพราะว่าสปิริตทีมเราดีมากเราแข็งแกร่งมากเราไม่กลัวใครเราเจอใครเราสู้ได้หมด
ครับ ครับ สู้ได้หมดนะครับแฟนบอลเป็นไงบ้างครับ
ใช่ แฟนบอลน่ารักดีผมชอบเพราะว่าไปนอกบ้านก็มีกลุ่มตามไปเยอะเล่นในบ้านเราก็เสียงเชียร์เราไม่เคยแพ้ใครอยู่แล้ว
แล้วปีนี้ล่ะครับ ChiangmaiFC ในฤดูกาลที่2กับปลอกแขนกัปตันทีมที่เรา ได้รับมอบโอกาสที่ดีอย่างเงี้ย
ทีมเราเป็นทีมที่มีเป้าหมายแล้วผมก็พยายามจะทำตามเป้าหมายให้ได้เพราะว่า
ครับ
เราคือเชียงใหม่ FC อะเราไม่แพ้ใครง่ายๆแน่นอนเราจะสู้เต็มที่แน่นอนเป้าหมายก็ยังชัดเจนเหมือนเดิมครับ
ครับ สำหรับบทบาทผู้นำอะครับพี่โน่อยากให้พี่โน่ฝากถึงบทบาทผู้นำของพี่โน่หน่อย
ผมก็ไม่ได้เป็นคนพูดอะไรเก่งมากนะแต่ว่า
ครับ
เราก็อยากทำให้เห็นเราแสดงให้น้องเห็นว่าเราสู้เราไม่หยุดวิ่งพวกน้องก็ผมหวังว่าเขาก็จะทำตามนะถ้าผมไม่หยุดวิ่งพวกเขาก็ไม่ควรจะหยุดวิ่งหยุดสู้ครับ
เห็นน้องๆเยาวชนในเชียงใหม่เยอะมากนะครับเชียงใหม่ FC เนี่ยพี่โน่
ครับ
ฝากถึงน้องๆหน่อยเผื่อที่จะเป็นแรงบันดาลใจหรือว่าเป็นต้นแบบให้น้องๆได้อยู่ในเส้นทางฟุตบอลอาชีพ
ก็คือฟุตบอลนะครับมันก็มีผิดหวังมีเสียใจมีเราดีใจก็อย่างให้เชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็อย่าหยุดไล่ตามความฝันตัวเองถ้าเราไม่หยุดผมเชื่อว่าสักวันจะทำตามเป้าหมายได้
ก็คุยกับพี่โน่หลากหลายแง่มุมนะครับเห็นพี่โน่ตั้งใจจริงๆนะครับสำหรับรายการไม่หมดหนี้วันนี้นะ
<laughs> ไม่ใช่
เอาแล้วนะครับ
ครับ
ก็โหพี่โน่
ก็นี่แฟนคลับจะร้องไห้แล้วเนี่ย
ผมนั่งฟังจะร้องไห้
<laughs>
เดี๋ยวขอทิชชู่ให้พี่โน่หน่อยครับพี่อาร์ต อยู่กับพี่อาร์ตที่เช็ดน้ำลายนะครับอยู่พี่โน่เช็ดน้ำตานะครับ
ครับ
ครับอยากให้พี่โน่ฝากถึงแฟนคลับ ChiangmaiFC หน่อยครับที่ตามเชียร์พี่โน่ไปทุกสนามนะครับไม่ว่าจะเป็นนอกบ้านและในบ้านนะครับพี่โน่ในฤดูกาลนี้พี่โน่ฝากถึงแฟนคลับที่เขารักเรามากๆหน่อยครับ
ขอบคุณมากๆนะครับผมก็อยากให้ตามมาเชียร์เราแบบนี้เรื่อยๆเพราะว่าคุณทำหน้าที่ของคุณได้ดีมากๆแล้วพวกเราก็จะตอบแทนด้วยผลงานของเราแล้วก็ถ้าคุณไม่หยุดเชียร์พวกผมก็ไม่หยุดวิ่งแน่นอนครับ
นี่ก็ต้องมาเชียร์ทุกนัดนะครับในสนามพี่โน่จะลุยเต็มที่นะครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็ส่วนนอกสนามเป็นหน้าที่ของพวกเรานะครับแฟนคลับ
ครับ
ChiangmaiFC ทุกคนนะครับวันนี้โอ้ ทีนี้พี่โน่จัดทีม11ผู้เล่นในดวงใจที่เคยเล่นแล้วก็ที่เราชื่นชอบหน่อยครับในไทยลีก
เอาที่ผมมีความสุขแล้วก็เล่นร่วมด้วยแล้วก็ที่ผมอยากเล่นในทีมของผมนะ
ครับ
ส่วนมากจะเป็นแบบพวกเพื่อนเพื่อนเพื่อนสนิทเพื่อนรักนะคนแรกก็เป็นประตูก็จะเป็นปฐมทัศน์สุขประเสริฐประตูของแม่โจ้นะครับ
ได้เลยครับ ครับ
เพราะว่าเราอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กๆมากจริงๆ ก็ แบ็กซ้ายเป็นกิตพรหมครับของอยุธยา เซนเตอร์เป็นพี่บุญมีบุญรอดครับตอนนี้เป็นผู้ช่วยโค้ชของแพร่ และเซนเตอร์อีกคนก็เป็นเพื่อนรักผมคนครับปิ่นพงศ์พิศพัฒน์
ครับ
เคยเล่นอยู่ตำรวจ แล้วก็กองกลางก็
เซนเตอร์อีกตัวหนึ่ง
คน
มีเซนเตอร์สำรองไหม
เซนเตอ
เอาเล่นหลังสามเหรอ
ร์ ไม่สี่ครับแบ็กซ้าย
อาโมริมนะ
กิตพรมแล้วก็เซนเตอร์อีกคนหนึ่งพี่บุญมีบุญรอด
อ๋อโอเค อ่า
และอีกคนหนึ่งปิ่นพงศ์เพื่อนผม
อ๋อแล้วขวาล่ะครับ
ขวาขอเป็นผมแล้วกันเพราะผมอ่ยากอยู่ในทีมนี้ด้วย
อานี่ไง โอเคโอเค
แล้วก็
นึกว่าอาโมริมจะเล่นหลังสาม
<laughs> แล้วก็กองกลางเป็น พี่น้องฝาแฝดผมคนหนึ่งคือจอนาตา
อ่าโจนาตา
แล้วก็อดิศักดิ์กินโกสุมเป็นเพื่อนรักอีกคน
ครับ
แล้วก็สุจินดาบิลลี่ก็เป็นเพื่อนรักของคน
ครับ
ก็ ปีกขวาเป็นพี่บาสอภิภูสุนทรมนาเวศเขาเป็นเก่งมากๆเพราะผมซ้อมอยู่แกที่โอสถ
ปีกขวา อ่า ครับ ครับ
แล้วก็กองหน้าเป็นแอนโทนีโคมินันก็อยู่ด้วยกันที่โอสถเก่งมากๆแล้วก็
อืมครับ
ปีกซ้ายเป็นพี่โยสุรเดชธงชัยครับก็อยู่ที่โอสถด้วยกัน
ซ้าย โอ้โห ครับ ถือว่า สุดๆทั้งนั้นนะครับเป็นเพื่อนที่เล่นบอลด้วยกันมาเป็นพี่น้องที่เล่นบอลด้วยกันมานะครับถ้าได้มาเล่นกันจริงๆมันจะเป็นความอบอุ่นมากเลยเนาะ
ครับ ใช่เป็นทีมที่อยากเล่นร่วมด้วยใช่ มันแน่นอนชุดนี้มันแน่นอนครับ
อบอุ่นจริงๆนะครับก็
ครับ ไม่แพ้ชุดอาร์ตแน่นอน
ไม่แพ้ชุดอาร์ตนะครับชุดอาร์ตเขาโหดนะ
ใช่
เซนเตอร์สำรองมีไหมมีเซนเตอร์สำรองใน
โหดนะ มีเซนเตอร์สำรองให้สักตัวไหมครับ
เอาเป็นในดวงใจดีกว่าก็เป็นอาร์ตเนี่ยครับ
ในดวงใจนะ
ต้องงานโทษ เป็นของรามเลศ
คนนี้ ใช้การบังคับและข่มขู่
อยู่ในใจแต่ไม่อยู่ในแผนครับ
อยู่ในใจนะครับ
ไม่อยู่ในแผน
ก็ลุยกันเต็มที่นะครับ
เป็นเรื่องไม่น่าเชื่อ
ที่วางอยู่ข้างหน้าเติมพลังหน่อยไหมครับ
เติมครับ
โห ขอเปลี่ยนรสชาติบ้าง <laughs> ผมคงนอนไม่หลับ
ครับ
นี่ ผลิตภัณฑ์อิชิตันกรีนทีนะครับรสชาติดีนะครับ
ครับ
นี่สูตรต้นตำรับนะครับ ดีมากๆ พี่โน่ชนหน่อยครับ
Yes ครับ
เชียร์
นี่
แล้วจะได้เติมพลัง
ไปออกเชียร์ซะแล้ว
<laughs>
โอ้รสชาติดีอร่อย
ครับ
อร่อยมากๆครับ
ส่วนตัวก็กินอยู่แล้วครับชอบ
ฝากถึงหน่อยทีฝากถึงหน่อย
ก็ อร่อยทุกอันเลยนะครับทุกตัวเลยครับผมชอบส่วนตัวกินอยู่แล้วแล้วก็อันนี้ผมกินอยู่แล้วมันปรับค่า
ถึงตัว น้ำด่าง
pH ในร่างกายและน้ำด่างผมชอบ
ใช่ อร่อย นี่เห็นพี่อาร์ตกินวันละ3ขวดนะครับ
ผมวันละขวดพอครับ
ยกไม้เยอะ
ฝากถึงช่องทางการติดต่อของพี่โน่หน่อยครับ ว่าแฟนๆจะได้ติดตามพี่โน่ได้ทางช่องทางไหนบ้างครับ
ก็มี Facebook เป็นอันโตนิโอ แวซูล่าชื่อภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็
ครับ
IG Instagram ก็คือ anto_vesula ครับ
นาซูล่านะครับมีร้านค้ากับเขาไหมไม่มีนะครับ
ครับ ไม่มีครับไม่มีนะครับ
คุณฝากร้านผมก็ได้นะ
ถ้าจะ
<laughs> ก็มีร้านเพื่อนที่ฝากแหละไม่มีครับ
ได้ครับ ก็ฝากถึงร้านของ เชียงใหม่สโตร์ของที่ระลึกนะครับ ก็มาหาซื้อกันได้ในทางช่องทางไหนบ้างครับ
ในช่องทาง เชียงใหม่ Official Ball Club ครับ
ครับ ก็มีทั้งเรื่องของ ติดตามข่าวสาร
ติดตามข่าวสารเสื้อแข่งแล้วก็
เสื้อแขกของที่ระลึก
ตั๋วรายปีเราก็ยังมีอยู่นะครับก็ใครสนใจก็มาได้ครับของ
มี
limited เยอะนะครับใน
ครับโหสุดยอด เสื้อ
เสื้อรายปีเสื้อสีขาวนี่สวยมากๆหมวกก็เท่มาก
สีขาวสุดยอด แล้วก็ เท่มากๆนะครับ
ครับ
มาหาซื้อกันได้ครับ มาอุดหนุน
ใช่
ChiangmaiFC นะครับ
ครับผม
ให้เรามี กำลังในการต่อสู้กันต่อไปนะครับ วันนี้คุยกับพี่โน่แล้วก็
ครับ
น้ำตาจะไหล แต่ผมเห็นถึงความตั้งใจ
ไม่ได้ดราม่าอะไรครับ ครับ
<laughs> นะครับ แฟน ChiangmaiFC นะครับ พี่โน่จะพาพวกเราไปได้ ถึงที่สุดนะครับ กับ ที2ที่เป็นเป้าหมายนะครับ ก็เข้ามาเชียร์พี่โน่ และก็พี่น้อง ChiangmaiFC กันทุกคนนะครับ เยอะๆนะครับ
ครับ ครับ
ครับ ก็วันนี้ ครบครันนะพี่โน่ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณเช่นกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับไว้เจอกัน
โน่
ครับ
พี่โน่
ฝากด้วยดิฝากแฟนบอลอย่าด่ากูเยอะ
<laughs> ได้
<laughs> ได้ครับ
โอเค ขอบคุณครับ
ครับ